เตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้อาจจะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็ได้ค่ะ พี่หน่อยพูดในฐานะที่พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่วงการรถยนต์มือสองมาไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะคะ ช่วยเหลือลูกค้าให้ออกรถมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันเคสนะคะ ปัญหานะคะที่เจอเลยก็คือในเรื่องของการที่ลูกค้านะคะ ไปยื่นขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นยื่นขอสินเชื่อทาง มือถือนะคะ ไปกดจิ้มกดเล่นทางมือถือนะคะ หรือไปเดินตามห้างนะคะ แล้วก็ไปสมัครบัตรเครดิต สมัครบัตรกดเงินสดอะไรก็แล้วแต่หรือซื้อรถยนต์ ซื้อมอเตอร์ไซค์พวกนี้ค่ะ เป็นการเปิดเครดิตโดยไม่รู้ตัวนะคะ จะทำให้คุณติดแทร็กซิ่งได้นั่นเองค่ะ ลูกค้าหลายคนมากๆ จิ้มครั้งแรกกู้ครั้งแรกไม่ผ่านกู้ใหม่ในมือถือเนี่ยแหละค่ะ กดครั้งแรกไม่ผ่านกดรอบ 2 รอบ 2 ไม่ผ่านลองเปลี่ยนสถาบันใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สุดท้ายตัวเองติดแทร็กซิ่งนะคะ ติดเยอะมากๆ และก็ทำให้ไฟแนนซ์นะคะ ไม่รับพิจารณา นี่พี่หน่อยขอเตือนเลยนะคะว่าปัญหานี้เนี่ยพี่หน่อยเจอมาเยอะมาก และไฟแนนซ์ก็ปฏิเสธเคสมาเยอะมากเช่นกัน วิธีแก้ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าคุณพลาดกดไปแล้ว เพียงแค่ครั้งหรือ 2 ครั้ง อันนี้ยังไม่เป็นไรพอรับได้นะคะ ให้เบรกตัวเองแล้วหยุดซะเดี๋ยวนี้อย่ากดเพิ่มเติม แต่ถ้าพี่หน่อยหนูกดเพิ่มมามากกว่านั้นแล้วกดมา 3 4 5 ครั้งแล้วจะทำยังไงนะคะ ถ้าคุณกดมาเยอะจริง ๆ ตอนนี้แบงค์ไม่รับ คุณควรจะอยู่นิ่ง ๆ อย่างน้อย 4-6 เดือนนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้เลย อยู่นิ่ง ๆ นะคะ เพื่อรอที่จะยื่นกู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับถ้าคุณจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์นะคะ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปและข้อมูลดีๆ ที่พี่หน่อยเอามาฝากกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ หรือทุกคนชอบคลิปนี้พี่หน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ หรือถ้าใครอยากจะสอบถามปรึกษานะคะ เรื่องของการเช่าซื้อรถออกรถยนต์กับพี่หน่อยต้องทำยังไง ก็สามารถทักไลน์มาบอกกัน หรือโทรมาปรึกษากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ